ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile กันในเซิร์ฟเวอร์ไทย ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการสรุปอัปเดตว่าอัปเดตซีซั่นที่ สาม นี้เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้าง แล้วก็มีของแจกอะไรบ้าง ระหว่างรอเซิร์ฟเปิดนั่นเองนะครับผมก็รางวัลชดเชยหลังจากการอัปเดตเราจะได้มาทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ Black Crystal เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้พบกับตัวละครตัวใหม่ซีซั่นสามทั้งหมด สาม ตัว ตัวแรกก็จะเป็นเฟอร์โกเลียนสาย Attacker สีแดง ตัวที่ สอง ก็จะเป็นแจ็คสาย Attacker สีเขียว และตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคุณคู่ชาลอตสาย support สีฟ้า อันนี้ก็จะเป็น สาม ตัวละครที่จะเข้ามาในซีซั่นสาม เลือกกันให้ดีว่าต้องการที่จะเล่นตัวละครตัวไหน แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นคุณครูชาลอตสายสีฟ้าตัวนี้แล้วกัน ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอด Line @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox Fanpage ก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับและตัวละครแจกฟรีในซีซั่นสามเนี่ยก็ได้แก่ตัวละครยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำมาเป็นสายสีเขียว debuffer เป็นตัวละครแจกฟรีก็อย่ามองว่ามันไม่เก่งนะครับ ตัวละครตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆในการตีบอส ส่วนกิจกรรมที่จะเข้ามาตั้งแต่อัปเดตเซิร์ฟเวอร์เสร็จเลยเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในการทอยลูกเต๋าซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราก็เคยเล่นกันมาแล้ว เป็นกิจกรรมที่แจกพลังงานเยอะมากๆ กิจกรรมที่สองเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม Happy Bingo นะแต่ว่าจะมาในวันที่ห้ามกราคมซึ่งให้ผมเดาเนี่ยของรางวัลก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับก็คือเพชรหกร้อยหินรีออฟรองแล้วก็ตั๋วสุ่มนั่นเองนะครับรวมๆแล้ว สามสิบ ใบ และการล็อกอินเข้าเกม เจ็ด วันหลังจากที่มีการอัปเดตเสร็จก็คือตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับถ้าเราทำการล็อกอินต่อเนื่อง เจ็ด วันแล้วก็จะได้รับของรางวัลอีกมากมาย ก็จะเป็นกิจกรรมในการล็อกอินรายวันนั่นแหละครับและก็จะมี raid boss ตัวใหม่มาให้เราตีนั่นเองนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้ก็จะโผล่มาหลังอัปเดตนะตีเก็บแต้มเพื่อไปแลกของรางวัลต่างๆ เข้าตีได้ที่ท้าทายจำกัดนะครับกิจกรรมอื่นๆที่จะตามกันมาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินงานเทศกาลนั่นเองนะกิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า เวลาตีสี่ถึงวันที่ สิบสอง นะครับเวลาตีสามห้าสิบเก้านาทีรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยก็เพียงแค่เราทำการล็อกอินต่อเนื่อง สิบสี่ วัน เราก็จะได้รับ Black Crystal ตั๋วอัญเชิญและก็รางวัลอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมสนามประลองกิจกรรมกิจกรรมนี้จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั่นเองนะรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการประลอง พี วี พี นะครับผมโดยที่โหมดนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้จอมเวทสาย healer แล้วก็ debuffer ได้นั่นเองนะครับมันจะโดนแบนนะ และถ้าเราทำอันดับถึงตามที่กำหนดนะครับเราก็จะได้รับยูโน่ร่างชุดว่ายน้ำและก็หน้าสกิลของเขา แน่นอนว่าเราสามารถใช้เหรียญสนามประลองนะครับในการแลกยูโน่ชุดว่ายน้ำและก็หน้าสกิลได้ด้วย ที่หน้าศูนย์การแลกเปลี่ยนตรงร้านค้า แล้วก็จะมีบอสหน่วยตัวใหม่มาด้วยนะครับผมก็ตอนที่มีบอสหน่วยอยู่เนี่ยผมไม่แนะนำให้ออกจากกิลนะเพราะเราจะไม่สามารถตีบอสหน่วยได้นั่นเองนะครับซึ่งบอสหน่วยตัวใหม่จะมาในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เอาชนะบอสหน่วยนะครับเพื่อได้รับเหรียญ raid ในการเอาไว้แลกของรางวัลต่างๆ กิจกรรมอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในการปลดล็อกเนื้อเรื่องแล้วก็สะสมดาวลาดตระเวนนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาหลังจากวันที่ สิบแปด หรือหลังจากอัปเดตเสร็จนั่นเองนะกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าใครยังจำก็ได้เวลาที่เราเคลียร์เนื้อเรื่องแต่ละบทได้เนี่ยเราก็จะได้มา หนึ่งพันสองร้อย เพชร แล้วพอเก็บดาวแต่ละด่านจนถึงที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้อีกสิบตัวนั่นเองนะก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ดีแล้วก็แจกของเยอะมากๆต่อไปก็จะเป็นการปรับปรุงรางวัลโถงภาพลวงตานะครับก็ด่าน เจ็ดสิบห้า ด่าน แปดสิบห้า แล้วก็ด่าน เก้าสิบห้า เนี่ยจะมีการเพิ่มของรางวัลเพิ่มมานะครับก็จะได้รับ Black Crystal สามร้อย หลังจากเคลียร์เสร็จแล้วก็หีบอัญเชิญเครื่องประดับระดับ ยู อาร์ สอง ชิ้น ด่านที่ แปดสิบห้า ก็จะเพิ่ม Black Crystal มาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย Black Crystal หีบอัญเชิญเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ หนึ่ง ชิ้นนะและด่านที่ เก้าสิบห้า เนี่ยเราก็จะได้รับ Black Crystal เพิ่มมา หนึ่งพันสองร้อย Black Crystal แล้วก็หีบอัญเชิญเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ การเพิ่มของรางวัลแบบนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยให้เรานะครับผมมีแรงจูงใจในการเคลียร์หอคอยมากขึ้น ส่วนถ้าใครที่เคลียร์ไปแล้วนะครับผมก็จะมีบอกว่าของรางวัลเนี่ยจะถูกส่งให้ภายในจดหมาย เจ็ด วันหลังจากการอัปเดตนั่นเองนะ คนที่เคลียร์ไปแล้วก็ได้รับรางวัลย้อนหลังนะครับส่วนคนที่ยังเคลียร์ไม่ผ่านเนี่ยก็ได้รับของรางวัลหลังจากเคลียร์ผ่านครั้งแรก ทีนี้ก็ถึงเวลาในการคำนวณของเรากันแล้วว่าอัปเดตครั้งนี้เราจะได้ Black Crystal แล้วก็ตั๋วมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราก็จะเริ่มนับจาก Black Crystal ก่อนเลยกันนะครับ ก็จะขอนับจากการได้รับรางวัลย้อนหลังจากการเคลียร์หอคอยแล้วกันนะ ผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคนก็น่าจะเคลียร์ถึงด่านที่ร้อยกันแล้วนะครับ ก็รางวัลจากตรงนี้นะครับได้ สามร้อย ได้ หนึ่งพันสองร้อย ได้ หนึ่งพันสองร้อย รวมตรงนี้ก็จะได้รับเป็น สองพันเจ็ดร้อย Black Crystal เนื้อเรื่องใหม่บทที่ หก นะครับ ถ้าเราทำการเคลียร์ได้ก็จะบวกไปอีก หนึ่งพันสองร้อย คริสตัล ตอนนี้เราก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามพันเก้าร้อย คริสตัลแล้วนะ ก็แน่นอนเวลามีโหมดในเรื่องใหม่มันก็จะมีด่านให้เราเก็บค่าความสัมพันธ์นะครับ เวลาเก็บดาวครบ ยี่สิบ ดาวเนี่ย เราก็จะได้ สิบ ดาว สองร้อย เพชร แล้วก็ ยี่สิบ ดาว สองร้อย เพชร รวมเป็น ห้าร้อย เพชรสำหรับอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต่อด่านมันจะมี สอง อันก็บวกไปอีก หนึ่งพัน เพชร เราก็จะมี สี่พันเก้าร้อย Black Crystal แล้วสำหรับตอนนี้ แน่นอนว่าเนื้อเรื่องใหม่ก็จะมาพร้อมกับ map ใหม่ให้เราสามารถเอาตัวละครไปเดินสำรวจได้ ซึ่งใน map ใหม่ก็จะมีกล่องที่จะได้เพชรอยู่ หนึ่ง กล่องนะครับผมก็บวกไปอีก หนึ่งร้อย เพชร เท่ากับว่าตอนนี้เราก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้าพัน เพชรแล้วกิจกรรมบิงโกเนี่ยก็จะให้เราใหม่ทั้งหมด หกร้อย เพชรนะครับผมเชื่อว่ากิจกรรม Happy Bingo ก็น่าจะให้รางวัลคล้ายๆเดิมนี่แหละครับก็สรุปรวมตอนนี้นะครับเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้าพันหกร้อย Black Crystal แล้วก็ถ้าไปนับรวมกับรางวัลชดเชยการอัปเดตอีก สองร้อยเจ็ดสิบ คริสตัลเนี่ยก็จะรวมเป็น ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คริสตัล อันนี้ยังไม่ได้นับรวมจากกิจกรรมต่างๆที่จะเข้ามาภายในเกมอีกนะ ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณตั๋วที่เราจะได้รับมาบ้างนะครับผมว่าเราจะได้รับตั๋วมาทั้งหมดเท่าไหร่สำหรับตั๋วเนี่ยผมก็ขอเริ่มนับจากตรงการเก็บดาวก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเราเก็บดาวครบเนี่ยเราก็จะได้รับมาน่าจะอย่างน้อย สิบ ตั๋วนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่านี้ กิจกรรมบิงโกนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะได้รับอีกประมาณ สามสิบ ตั๋ว ก็สำหรับตั๋วที่เราจะได้มาแบบแน่ๆก็น่าจะเป็นประมาณ สี่สิบ ตั๋วนะ เราก็ต้องไปรับจากกิจกรรม login อะไรพวกนี้ก็น่าจะมีได้เพิ่มไปอีกนั่นเองนะครับ เราก็มาสรุปซีซั่นที่ สาม กันดีกว่านะครับผมก็หลักๆแล้วนะครับซีซั่นที่สามเนี่ยจะมีตัวละครซีซั่นเข้ามาใหม่ สาม ตัว นั่นก็คือโฟโกเลียนร่างชุดคุณครูพละตัวนี้นะแจ็คนะครับผมร่างชุดคุณครูคณิตแน่นอนนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นคุณครูชาลอตนั่นเองนะ ก็จะเป็น สาม ตัวละครในซีซั่นที่ สาม เราจะเลือกสุ่มหรือว่าใช้กุญแจในการทำ quest เพื่อรับตัวละครมาก็ได้ ก็อย่างที่ผมแนะนำไปว่าส่วนตัวผมเชียร์ตัวละครชาลอตและตัวละครแจกฟรีอย่างเจ้ายูโน่นะครับผมที่จะมาเป็นกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสอง ที่เราจะสามารถไปทำการเล่นกิจกรรมที่จะโดนบล็อกตัวละครสาย heal แล้วก็สาย debuff นะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาของสาย attacker สาย support แล้วก็สายแท้งในการเอาไปดวลกัน ผมคิดว่าทีม speed น่าจะฮอตฮิตมากๆเลยนะในโหมดใหม่กิจกรรมยูโน่อันนี้ ที่เหลือก็จะเป็น map ใหม่นั่นเองนะ ก็การมี map ใหม่ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถเล่นเนื้อเรื่องต่อได้แล้วนะสำหรับคนที่กำลังรอเนื้อเรื่องช่วงต่อไปของเกม Black Clover Mobile ก็ผมยอมรับเลยนะครับผมว่าการเล่นเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยเวลามีฉาก cutscene อะไรต่างๆมาผมไม่อยากจะ skip เลยนะ เพราะว่าฉาก cutscene ต่างๆเขาทำมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับผมไม่มีเผาไม่มีอะไร ภาพสวยมากๆเหมือนเราดูอนิเมะจริงๆเลยและก็จะมีด่านเก็บสายสัมพันธ์ใหม่ให้เราสามารถเอาตัวละครไปเก็บหรือว่าเข้ามาทำการเก็บดาวก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำการเก็บดาวครบตามที่กำหนดเนี่ย นอกจากเพชรที่เราจะได้รับแล้วก็จะได้รับเป็นที่ในการไว้ up skill แล้วก็ตั๋วด้วยนั่นเองนะ ซึ่งผมก็ลืมบวกตั๋วจากการเคลียร์รางวัลตรงนี้ไปนะครับ ก็ขอบวกไปอีกหกตั๋วแล้วกัน เท่ากับว่าเราจะได้รับตั๋วมาทั้งหมด สี่สิบหก ตั๋วนะ ก็จะมี สอง ด่านนะครับ ด่านในเมืองกับด่านนอกเมืองตรงนู้นก็แน่นอนนะครับ เวลาที่มี map ใหม่แล้วก็สามารถมาทำการสำรวจได้นะครับผมซึ่งการสำรวจเนี่ยเราก็จะได้ตะขอตกปลาหรือว่าได้ของไว้ทำอาหารอะไรพวกนี้นะ สามารถเดินสำรวจได้ทุกวัน และก็เกือบลืมไปนะครับผมว่าเวลาที่เราทำการ up level ด่านพวกนี้เนี่ยเราก็จะได้ Black Crystal ต่างๆ กลับมาด้วยนั่นเองนะ งั้นผมก็จะขอบวกจากตรงนี้ไปอีกแปดร้อยคริสตัลแล้วกัน ก็จะได้มาเป็น หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ คริสตัลนะ ก็เห็นหรือเปล่าล่ะครับผมว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ย ถ้าเราขยันเล่นใน map ใหม่ฟาร์มจนตันรับรองว่าเราได้ Black Crystal กลับมาแบบจุกๆ รวมทั้งตั๋วอีกด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครที่สนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้ ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับ มาโหลดเล่นกันเยอะๆนะ ส่วนตัวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ